ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ คุณทำอะไรกันนะฮะอะไรคะเนี่ยตกใจมายังไงคะเนี่ย
เฮ้ยว้าย ตกใจเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะ ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอน วันนี้อยู่กับชมพู่แล้วก็เป็กกี
น้อกจากต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยแซบแล้วก็ต้องต้อนรับพิธีกรคนเก่งของเราด้วยคุณชมพู่นะ Welcome back
ขอบคุณมาก
สิบสี่วันกับการกักตัวคุณ
คิดถึงทีมงานคิดถึงพิธีกรแล้วก็คิดถึงคุณผู้ชมมากๆ
ค่ะ
สิบสี่ ตัวก็ผ่านไปด้วยดีเรียบร้อยเออสิบสี่
สิบสี่วันสิบสี่วัน
วันจะบอก สิบสี่ ตัว
สิบสี่ตัวไปทำอะไรมาให้หวยเหรอคุณเป็นไงบ้างกับการกักตัว
เออ วันแรกๆหน่อยมากคุณผู้ชมบอกตรงๆเลย
อืม
แล้วก็คิดถึงครอบครัวกับลูก เพราะว่าใกล้ลูกไม่ได้ไง
อ่า
เราก็ save save ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอผ่านไปสักสองสามวันเริ่มคิดได้ว่าเออมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็พยายามหาอะไรทำที่เป็นประโยชน์จัดบ้านดูแลตัวเองทำตารางงานว่ากันไป
ค่ะ ทีนี้ชมพู่อยู่ในบ้านก็ต้องขังตัวเองอยู่ในห้องถูกไหม
อยู่ชั้นสามคนเดียว
อุ้ยสิบสี่วันน่ะไม่ได้เจอลูกเลยสิ
แล้วก็ อยากกินอะไรก็แค่โทรบอกแล้วเขาก็จะส่งเข้ามาไว้หน้าห้องแล้วเขาก็เดินลงไปกัน
สามีก็คือดูแลส่วนตรงนั้นแล้วหลังจากสิบสี่วันกักตัวไปสวอปจมูกเสร็จอะไรเสร็จผลออกมาปุ๊บก็คือไม่เป็นแล้วเจอลูกแล้วเป็นไง
ใช่ โอ้โหลูกกอดตะเกียกตะกายมากเหมือนคิดถึงกันแหละเข้าใจคนที่มีครอบครัวแล้วต้องอยู่ห่างกันเลยอะแค่สิบสี่วันก็ใจจะขาดแล้วอะแต่ตอนนี้ก็กลับมาปกติก็อยู่กับครอบครัวปกติแล้วก็กลับมาทำงานแล้วนะคะ
อืม นะยินดีด้วยนะคะปลอดภัยแล้วก็มีทีมงานของเราอีกหลายคนนะคะก็
ค่ะ
welcome back ด้วยนะซุปตาขวัญนี่ก็กลับมาแล้ววันนี้เหมือนกันโปรดิวเซอร์ของเราทีมงานเราพี่บีที่กักตัวไปแล้วลอกที่แล้วก็คือหลายคนตอนนี้รอพี่พีเคพี่พีเคก็ครบแล้วมั้งแต่พอดีเขาเป็นวันครบรอบแต่งงานเขาด้วยไงวันนี้วันนี้วันที่สองถูกปะเขาก็เลยแบบว่ายังแอบแบบกักเผื่อ
หลายคนหลายคน พรุ่งนี้ อ๋อ นะนะ โอเค
กักเผื่อกักเผื่อแต่มีอีกคนนึงตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วนะคุณพี่เปิ้ลนาครคนนี้ก็กักตัวเหมือนกันเห็นบอกจะครบสิบสี่วันพรุ่งนี้
ใช่ ใช่นะคะเพราะว่าคุณพ่อบ้านอย่างพี่เปิ้ลนะคะออกมาอัปเดตด้วยนะเพราะว่าเจอหลายเรื่องน่าเห็นใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแมวตายบนหลังคา
ค่ะ ระหว่างกักตัวอยู่
ระหว่างกักตัวคือเอาออกมาไม่ได้แล้วร้านที่รัชดาโดนไฟไหม้อีกคุณผู้ชมโอ้โหหลายเรื่องซึ่งพี่เปิ้ลนะคะได้โพสต์ใน
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ไอ จี ด้วยนะคะแล้วก็ลงข้อความเอาไว้นะคะว่ากักตัววันที่สิบสามแล้วแมวตายบนหลังคาบ้านต้องนอนทนเน่าอยู่กับมันแถมไฟไหม้ร้านที่รัชดาออกไปดูแลก็ไม่ได้ปัญหามีไว้สู้นะทุกๆคน
โอ้ย ตอนนี้พี่เปิ้ลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีนะคะพี่เปิ้ลสวัสดีค่
สวัสดี
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคะพี่เปิ้ล
อ่าก็วันสุดท้ายแล้วของการกักตัวนะฮะจ้าเพิ่งไปตรวจมาเมื่อเช้านี้ไปตรวจมาเมื่อเช้านี้เป็นครั้งที่
เห็น
ค่ะ
สาม
ค่ะรอผลตอนเย็นนี้ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ใช่ใช่
อ่า
พี่คะเดี๋ยวนะพี่กักตัวสิบสี่วันพี่ตรวจครั้งที่สามเหรอคะ
ก็ก็เพื่อความสบายใจไงเพราะครั้งแรกเนี่ยเกิดจากการตรวจครั้งแรกอะเกิดจากการตื่นกลัว
ค่ะ
แบบเกิดจากเกิดจากอาการหวาดผวา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราไม่ไม่เคยนึกมาก่อนไงว่าสิ่งที่มันเป็นอุบัติภัยระดับโลกเนี่ยมันจะเข้ามาใกล้ตัวเราขนาดนี้
ค่ะ
และทันทีที่เราได้รับสายปุ๊บว่าเออเราไปอยู่ใกล้กับคนติดเชื้อมาปุ๊บเนี่ยเข่ามันอ่อนเลยมันทำอะไรไม่ถูก
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปในรถตู้ก่อนเลยพอรู้ปุ๊บเนี่ยรับโทรศัพท์บอกวิ่งเข้าไปรถตู้เลยแบบทำอะไรไม่ถูกนึกออกป่ะก็
ค่ะ
ทำอะไรดีวะกูทำไงดีวะจริงเหรอจริงเหรอพี่เปิ้ลไปเข้าไปใกล้ติดเชื้อห่างกันแค่คืบอ่ะก็เลยต้องเข้าไปหลบในรถตู้อันดับแรกเพราะว่ากลัวลูกมาโดนตัวกลัวจูนมาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาง่ายๆก็ก็อันดับแรกหนีตายก่อนเข้าไปหลบในตู้เสร็จแล้วก็ค่อยโทรหาหมอว่าเอาไงดีว่าตอนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คนอื่นเขาเขาเขาตรวจกันสองรอบคือตรวจหัวกับตรวจท้ายทำไมพี่ต้องมีตรงกลางด้วยคะเป็นสามรอบอะค่ะพี่เปิ้ล
ก็ ไม่คืออย่างนี้พอดีเพื่อนเป็นหมอเยอะไงเขาก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะถ้ามันติดเนี่ยนะเอ่อถ้ามันติดจริงๆเนี่ยแล้วร่างกายเรามันแข็งแรง
ค่ะ
คือการที่คุณหมอบอกนะว่าพี่เปิ้ลเป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอมันจะออกเนี่ยมันก็มันอาจจะออกยากกว่าคนอื่น
อ๋อ
นะสามวันที่ไปรับเชื้อมาเนี่ยมันก็เชื้อมันก็จะออกมาในร่างกายละนึกออกไหมแต่มันไม่แสดงอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดคุณหมอบอกว่ากักให้ครบสิบสี่วันก็ได้ถ้าหรือไม่จนกว่าแสดงอาการแล้วค่อยค่อยไปตรวจก็ได้ซึ่งเราแบบทำไมทำไมต้องรอนึกออกไหมถ้าในเมื่อถ้าครบสามวันเชื้อมันอยู่ในร่างกายจริงเพราะนั้นเดี๋ยวแล้วมันไม่ออกมาเรารอถึงเจ็ดวันมันก็ไม่ออกมาแต่มันอาจจะมีเชื้ออยู่ในร่างกายเราแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลัวอีกทีก็เลยไปตรวจครั้งที่สอง
พี่เปิ้ลแล้ว
ค่ะ
นั่นคือเหตุ
แล้วอยู่บ้านกี่วันนะคะถึงมีแมวมาตายบนบนหลังคาบ้าน
การไปตรวจ ก็พอคือพออยู่ไปเนี่ยอยู่อยู่ไปเนี่ยคือกลิ่นมันน่ะกลิ่นมันเน่ากลิ่นมันเน่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปก่อนที่เราจะกักตัวแล้วอะนะ
อืม
จริงๆอะก็นึกว่านึกว่าเอ๊ะหนูตายบนหลังคาหรือเปล่า
ค่ะ ก็แสดงว่ายังได้กลิ่นนี่ไงเขาบอกว่าคนเป็นโควิดคือจะไม่รับ
ก็เลยไม่
จะจะไม่ได้กลิ่นอ่ะแสดงว่าได้กลิ่นก็ยังถือว่าโชคดีนะพี่นะ
กลิ่นอะไรแล้วนะ
ใช่ก็ก็ไม่รู้แล้วพอพอพอไปครบเจ็ดวันแล้วเราเอ๊ะกลิ่นมันค่อยๆหายไปแต่แมลงวันมันเข้ามาแทน
อ
อ๋
ื
คือเขา
อ
ม
ตอนอยู่ในห้องอ่ะเราต้องอยู่ในห้องกับกลิ่นของแมวตาย
อ๋อ
คิดว่านะคิดว่าเป็นแมวตาย
ค่ะ
เราก็ทำไงดีวะตัดสินใจว่างจัดปีนฝ้ามันเลย ปีนเข้าไป ปรากฏว่าไปเจอลูกแมวตัวเท่ากำปั้นน่ะ วิ่งอยู่เจ็ดตัว
ว้าว
อ๋อมีลูกแมว
วิ่งอยู่เจ็ดตัวบนขื่อหลังคา
นั่นไงในภาพที่เราดูกันอยู่นะคุณผู้ชม
เออ นั่นน่ะ มันน่ารักมาก
ค่ะ
แล้วเราก็แบบ เฮ้ย นี่มันลูกแมวแสดงว่าไอ้กลิ่นที่ตายไม่ใช่หนูตายนะ ต้องเป็นกลิ่น กลิ่นพี่น้องของมันแน่เลยที่ตาย
ค่ะ
อืม
จาก จากแปดตัวก็เหลือนับได้เหลือเจ็ดตัว
อ๋อ
กับศูนย์
ค่ะ เฮ้ย ไม่ต้องใบ้ค่ะพี่
ศูนย์
<laughs> พี่เปิ้ล
เลยแล้ว
ศูนย์
พี่เปิ้ล
เลยวันหวยออกแล้ว
เสียไปหนึ่ง
เรื่องแมวนี่ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่
เออ
มีเรื่องไฟไหม้ร้านที่รัชดาอีกพี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
จ้าจ้า
ศูนย์หนึ่ง เหลือเจ็ด เมื่อวานออกศูนย์เจ็ด
โอ้โฮ
โอ้โห ไม่ทันละ
โถ
น่าจะได้คุยกับพี่เปิ้ลก่อน
<chuckles>
<laughs> พี่เปิ้ลแล้วเรื่องไฟไหม้ร้านที่รัชดาอัปเดตหน่อยค่ะพี่
ค่ะ
เอ่อ ก็พอไอ้ ก็เมื่อประมาณสัก เอ่อ ไม่กี่วันมาเนี้ยก็ตีสาม ตีสาม น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรที่ ที่ร้านรัชดา ก็ไฟไหม้ โอ้โห พวกรถดับเพลิงก็มา เราก็พอเช้ามาเราถึงรู้ไง แต่ อืม เราก็อยากไปที่ร้านมาก แต่ก็ออกไปไม่ได้
โถ เสียหายไปเท่าไรพี่เปิ้ลขา
ทำอะไรไม่ได้ ก็หลายแสนอยู่นะ หลายแสน
อืม
ค่ะ
ใช่ เพราะว่า เอ่อ พวกไฟฟ้าลัดวงจร พวกตู้แช่ พวกเครื่องครัวอะไรทั้งหลายแหล่ มันไหม้อยู่ช่วงหลังร้านไงฮะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ แต่ก็ต้องรื้อระบบสายไฟอะไรใหม่ทั้งหมดเลย ก็น่าจะตอนนี้หลายแสนอยู่ฮะ ใช่
พี่เปิ้ลค่ะ ตอนนี้ร้านก็คือยังเปิดไม่ได้ถูกไหมคะ?
ร้านเปิดได้ ร้านเปิดได้ปกติตอนนี้เปิด
ร้านเปิดได้ปกติเลย
ใช่ ช่วยๆกันไปกินหน่อย
ค่ะ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้แฟนๆเป็นห่วงพี่เปิ้ลนะ
อะไรนะฮะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ดูพี่เปิ้ลอยู่ไหมคะ หลายคนเป็นห่วงมาก นี่ก็กักตัววันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไปตรวจมาแล้วรอผลถูกไหมฮะ
อ๋อ ใช่ ก็เดี๋ยวเมื่อเช้าไปตรวจแล้วที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ ก็น่าจะทราบผลละประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเจ็บคอหน่อยๆ
อืม ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ
พี่คะ อันนั้นน่าจะนอนตกหมอนค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์รายการใครเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุยแซ่บมากเลยเจ็บคอเลยเนี่ย เออ ก็ ก็เย็นนี้ทราบผลนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะรอดนะฮะ เพราะว่าแต่ถ้าติดก็คงติดกันทั้งบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าไม่น่ารอดแล้ว เมื่อวันสองวันนี้ก็ลงมาใช้ชีวิตร่วมกันห่างๆแล้วนะฮะ อืม
ค่ะ พี่เปิ้ลขอให้ปลอดภัยไม่เป็นอะไรแน่นอนชมพู่เชื่อแบบนั้น เพราะว่าพี่เปิ้ลทำบุญเยอะและเป็นคนดี และที่สำคัญนะพอออกมาชมพู่ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญเหมือนกันทำบุญด้วยนะพี่นะ
โอ้ยไปไปไปอันนี้ไปเลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะแล้วก็
ค่ะ
นะร้านอาหารคนจะได้ไปกินกันเยอะๆนะ
แวะไปอุดหนุนพี่เปิ้ลได้นะคะ ร้านเปิด อยู่ปกติ
Sail to the Moon by นาครพระรามสามนะแล้วก็คุณทองคุณทอง
ค่ะ
by นาครเอ่อพระรามเก้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณมาก
ครับ
ๆ ที่สละเวลามาคุยกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
ไว้ไปเยี่ยมไว้ไป่เยี่ยมที่รายการนะคุย
ค่
ได้เลยพี่
แซ่บโชว์
ะ
เปิ้ล
ขอให้ปลอดภัย
จ้า
Stay safe ค่ะ
อืม เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนกักตัวเหมือนกันมีผลกระทบเหมือนกัน
เนาะ
แต่ก็เหมือนเขาเรียกว่านะ
ค่ะ
พลังใจดี
ค่ะ
เนาะอ่ะมาถึงแขกรับเชิญของเรา
ดูรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ